สวัสดีค่ะ วันนี้ไพลินกินแซ่บนะคะ จะมาแกงหน่อไม้ค่ะ แกงหน่อไม้นะคะ ใส่เห็ด ใส่ใบนางรัก แล้วก็มีบวบค่ะ บวบหอมนะคะ แกงง่ายๆบ้านๆนะคะ ใส่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราชอบนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ เราชอบอะไรก็ใส่อันนั้น ส่วนไพลินก็ชอบใส่เห็ดนะคะ ที่ขาดไม่ได้ ชะอม บวบหอม ใส่ไปเลยค่ะ ใส่เยอะๆไปเลยค่ะ ชอบอะไรก็ใส่อันนั้น นี่ค่ะ ทำเองกินเองค่ะ ไม่ต้องไปซื้อ ชอบรสไหนก็แกงใส่รสแบบนั้นค่ะ ใส่มะเขือพวงด้วยนะคะ ง่ายๆบ้านๆค่ะ เน้นกินผัก ส่วนตัวไพลินชอบกินผักค่ะ กินในสิ่งที่เราชอบ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้ว แกงหน่อไม้ ของเราใช้หน่อไม้สดนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาน่ากินเชียว เป็นไงคะ น่ากินไหมคะ แกงหน่อไม้ฝีมือไพลินค่ะ มะเขือพวง ของชอบเลย ถ้าแกงหน่อไม้มะเขือพวง ขาดไม่ได้ แล้วก็ชะอมนะคะ ถ้าครัวไพลินนี่จะขาดไม่ได้เลยค่ะ เราไปกินกันเลยดีกว่า